วันนี้เจ้าพ่อถุงทองมาให้หวยกันนะครับ อ่ะ เจ้าพ่อถุงทองจัดการลูก เอามาเร็ว อ่ะ เจ้าพ่อจัดการลูกเร็ว จัดการหน่อย เอามาให้แม่ ตัวไหน เลขไหน เคลียร์มาเร็ว ชี้มาให้แม่ก่อน ชี้ก่อน ชี้ก่อนสิ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อถุงทอง เจ้าพ่อถุงทอง เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน อันไหน เล็งดีๆ เอาเลย อันไหน อันไหน อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอเค อันนี้ อันนี้แม่จะมาดูก่อนนะว่าเลขอะไร โอเค เลข 4 เอา เจ้าพ่อถุงทองจัดการใหม่ อันไหนอีก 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 ชี้มา ชี้มา อันไหนชี้มาเร็ว ชี้เร็ว ชี้ให้แม่หน่อย อ๋อ อันนั้น อันนั้น โอเค อันนั้น โอเค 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 อันนั้นนะ โอเค อันนี้ 41 โอเค อันไหนอีกลูก อันไหนอีก เขียนแม่นะ อันไหน อันไหน เขียนแม่ก่อน เอา ร่วงไปเลยเหรอ อ่ะ เขียนแม่ก่อน เขียนแม่ เขียนแม่ก่อน เขียนแม่ก่อน เร็ว เขียนไหน อันไหน เขียนแม่ก่อน ชี้แล้ว ชี้อันไหนลูก อันไหนครับ อันไหน อันนี้ อันนี้ โอเค อันนี้นะคะ อ๋อ 412 โอเคค่ะ ตามนี้นะคะ เจ้าพ่อถุงทอง ท่านตามนี้นะคะ เจ้าพ่อถุงทอง โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ